สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ตรวจดูมือใครที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันบ้างนะครับ สี่เหลี่ยมตัวที่จะนำเสนอนี่จะนำเสนอที่เนินพฤหัสก่อนแล้วกันนะครับ ความรุ่งเรืองความก้าวหน้าโอกาสของความสำเร็จร่ำรวยนะครับ ข้อสองก็คือการได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับ สามก็คือใช้แทนสัญลักษณ์พื้นที่ เช่น ที่ไร่ที่นาที่สวนตึกอาคารบ้านร้านค้าแปลงที่ดินเป็นต้นอย่างนี้ นี่คือในความหมายของสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ามันไปขึ้นที่เนินไหนก็เอาความหมายนี้ครับไปประยุกต์ใช้กับเนินนั้นได้เลยนะครับ ความหมายสี่เหลี่ยมนี้มันมีความหมายเปลี่ยนไปตามจุดที่มันอยู่จุดที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับอยู่บนเนินด้วยมันความหมายมันก็จะแปลเปลี่ยนผันไป นะครับเนินเสาร์เนินอาทิตย์เนินพฤหัสเนินพุธอะไรพวกนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามความหมายที่มันไปขึ้นอยู่บนเนินเนินนั้นนะครับ อย่างวันนี้ก็จะมาเอาเนินพฤหัสนะครับ อย่างสี่เหลี่ยมในมือตัวอย่างนี้ครับเกิดขึ้นบนที่เนินพฤหัสนะครับ เฉพาะเนินพฤหัสตัวนี้ นะถ้าเป็นด้านของอารมณ์ของตัวนี้ก็คือ การใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่หาความก้าวหน้าให้กับตนเองนะครับ การสนใจในศาสตร์วิชาความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านของโหราศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ และ มันอยู่เนินอารมณ์นี่หมายถึงว่า โอกาสของความร่ำรวยจะเกิดขึ้นได้ก็คือ จากอารมณ์ความตั้งใจของเจ้าตัวเอง อันนี้เราต้องให้เป็นลักษณะว่าโอกาสของความที่จะร่ำรวยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่แล้วมันจะบอกว่าร่ำรวยเลยไม่ได้เพราะการที่จะร่ำรวยได้นะมันไม่ได้มีแค่สี่เหลี่ยมแค่เนินพฤหัส อย่างเดียวนะมันต้องมีจุดอื่น สี่เหลี่ยมนี่อย่างที่บอกความหมายมันคือความร่ำรวยด้วยนะความหมายหนึ่ง แต่จะร่ำรวยมากน้อยแค่ไหนหรือจะเป็นไปได้แค่ไหนนั่นนะ มันก็ต้องดูที่เส้นอื่นๆลักษณะมือด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเป็นคนที่สนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความสามารถสูงจากสี่เหลี่ยมมาส่งเสริมแล้วนี่ นั่นแหละโอกาสของความร่ำรวยที่มันจะเป็นไปได้นี่มันก็มีนะ ผู้ที่มีสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดนะครับ ตัดกันแบบชัดๆเลยนะ จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถการศึกษาสูงได้ ก็คือเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่หา สิ่งที่จะทำสิ่งที่จะพัฒนาตนเองเนี่ยให้ไปสู่ของความสำเร็จนั้นมี อีกความหมายหนึ่งก็คือความร่ำรวยโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทองนั้น ก็มีก็คือจะเกิดจากความตั้งใจเนี่ยเพราะมันตัดกันของเส้นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ด้วย นะครับ การมีเกียรติมีชื่อเสียงเนี่ยก็คือในความหมายของสี่เหลี่ยมด้วย การมีความรู้ความสามารถสูงมีศักดิ์ศรี มีคุณธรรมประจำใจด้วยอย่างนี้นะครับ คือ ความหมายของสี่เหลี่ยมที่มันอยู่บนเนินพฤหัสนะครับ ถ้ามีเส้นมาส่งเสริมตามเส้นสีน้ำเงินที่ขีดไว้ให้ดูนี่นะครับ ก็ถือว่า โอกาสที่จะร่ำรวยนั้นนะมีแน่ๆนะครับ อาจจะไปจากจุดนี้ก็ได้นะ ไปจากจุดนี้เดียวๆเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ คือสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสเนี่ย ไม่ได้ส่งผลเสียนะ ส่งผลดีให้กับเจ้าของมือมากกว่านะครับ แต่สี่เหลี่ยมที่มันอยู่บนเนินพฤหัสเนี่ยนะ ถ้าจะตีเป็นลักษณะพื้นที่นะ ตามที่เห็นมานะครับ มันก็เป็นลักษณะของสุสานหรือ ที่ปลูกสิ่งปลูกสร้างวัตถุโบราณเก่าๆที่มีระยะเวลายาวนานมาอยู่เหมือนกัน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาแล้วของแต่ละคนนะครับ ไอ้ที่จะบังบอกว่าเป็นสัญลักษณ์พื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ดีนะ ไม่มี กำหนดตายตัวนะครับ ครับนี่ก็คือความหมายของสี่เหลี่ยมที่เกิดบนเนินพฤหัสโดยประมาณนะครับ
ก่อนจบขอฝากไว้ว่า อุฏฐาตาวินทเตธนัง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ สวัสดีครับ